เมื่อหลายชีวิตในครอบครัวของนางสมบูรณ์น้อยจันทร์วัย 36 ปี ที่มีทั้งใหญ่เกลี้ยงทิมทองวัย 98 ปี ย่าของสามี อีกเพียง2 ปีก็จะมีอายุครบร้อย นอกจากความชราย่าทวดยังตาบอดสนิท นางสมบูรณ์ต้องช่วยเหลือดูแลให้ทุกอย่าง อีกทั้งยังมีแม่สามีอายุกว่า 73 ปีที่ชราและช่วยงานใดๆไม่ได้แล้วน้องเบียร์ลูกชายคนโตวัย 16 ปี ก็พิการทางสมอง แม้จะมีร่างกายแข็งแรง แต่ก็ช่วยเหลืออะไรไม่ได้ อีกทั้งยังมีลูกคนเล็กอยู่ในวัยเรียน ครอบครัวจึงมีแต่ค่าใช้จ่าย ค่าอาหาร ค่ายา และค่าเรียนของลูก รายได้จากการวางลอบจับปลาจึงไม่เคยพอ
เป็นครอบครัว ที่ต้องดูแลนะครับผู้สูงอายุนะครับก็มีทวดนะครับมีคุณแม่อายุก็เกือบร้อยนะครับทวดก็อายุเกือบร้อย สองคนนี้ก็เกือบ200นะครับแล้วก็มีลูกนะครับที่จะต้อง เรียนนะครับแล้วก็ ลูกอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งพิการนะครับทางสมองนะครับการพัฒนาการช้านะครับก็ต้อง คุณสมบูรณ์เนี่ยและสามีเนี่ยจะต้อง ดูแลนะครับครอบครัวนี้อยู่ตลอดนะครับ
เมื่อครอบครัวของนางสมบูรณ์มีเพียงสามีที่มีอาชีพวางลอบจับปลาซิวปลาสร้อยที่ราคาแสนถูกเพียงกิโลละ3 บาท ทั้งขายก็ไม่ได้ราคา แต่ก็ต้องจำใจทำ เพราะหลังจากทำนาแล้ว น้ำจะท่วมขังนานกว่าครึ่งปี ด้วยจังหวัดสุโขทัยเป็นที่หนองรับน้ำทำให้ทำนาในที่ไม่กี่งานได้ข้าวสารไม่กี่ถัง ครอบครัวที่มีทั้งผู้สูงอายุพิการและเด็กพิการกับอาชีพที่มีรายได้น้อย จึงดำเนินชีวิตอยู่ต่อไปแสนยากลำบาก
ส่วนสามีก็ ต้อง ทำลอบนะครับทำไซเพื่อดัก ปลานะครับดักกุ้งเพื่อ ขายนะครับตอนนี้ปลาก็ราคาถูกนะครับ สำหรับปลาสร้อยนี่ก็ตอนนี้ก็ซื้อขายกันก็แค่ กิโลละ3 บาทนะครับ
บริษัทเทพดุงพรมะพร้าวจำกัด ขอมอบทุนยังชีพจำนวน 10,000 บาท และผู้มีจิตศรัทธาร่วมสมทบทุนอีก 4,000 บาท เพื่อเป็นกำลังใจให้นางสมบูรณ์และครอบครัวได้ก้าวเดินต่อไป